สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง milklita นะคะ วันนี้นะคะมิวกับมุกก็กลับมา
Reaction อีกแล้ว
ซึ่งไม่น่าเชื่อทุกคนในรอบไม่ถึงเดือนเรากลับมา
ไม่น่าเชื่อ
reaction BLACKPINK ค่ะ
ทุกคนซึ่งระยะห่างจากคลิปที่แล้วอ่ะ มันไม่ถึงเดือน
มันสั้นมากเออ
ไม่น่าเชื่อ YG ทำได้ YG ให้เราได้ทุกคน
เออ ใช่ เออ
สำหรับเพลงที่แล้วที่เกิดมาเนาะก็เป็นเพลง
ได้
Pink Venom
Pink Venom ในอัลบั้ม Born Pink อืม
ในอัลบั้ม Born Pink ซึ่งรอบเนี้ยมันจะพิเศษยิ่งกว่า เพราะว่า
ใช่
ตัวเนี้ยเป็นเพลง title ของอัลบั้มนี้จริงๆซึ่งมีชื่อเพลงว่า
ใช่ Shut Down อืม
Shut Down จาก teaser ที่ปล่อยมาหนึ่งตัวถ้วน
หนึ่งตัวทวนสั้นๆ แต่ก็คือแบบขนลุกทุกคนมันมีความขลัง
เอ อ
มันมีความแบบ
มีความขลังมีความ
อืม
ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเป็นป้ายเป็นชื่อเพลงหรืออะไรเรื่องราวอย่างเงี้ยแปะเป็นป้ายชื่อเพลงอะเนาะใช่ไหมแปะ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 เออใช่
ใช่ ใช่ ใช่มันก็จะแบบกลืนๆกันไปต้องสังเกตว่าเอ๊ะ แล้วก็แบบ
แล้วก็ทำไม
sound มีความไวโอลินอะไรอย่างเงี้ยที่ดู
sound มีความไวโอลิน
เออ มีความขลัง
มีความ beat แปลกๆเนาะมีความ
มีความ
beat แปลกๆแล้วก็แบบคาดหวังได้ไหม
ใช่ คาดหวังได้ เพราะจาก
คาดหวังได้ไหม
Pink Venom ก็คือแบบสุดยอดนะเออ
คาดหวังได้ไหมเพราะว่า YG เขาเคลมมา
ว่า comeback ครั้งนี้นะคะ กับเพลง title ว่า Shut Down เนี่ย อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอน
มีความเป็น BLACKPINK มีความเป็นตัวแม่แน่นอนทุกคน
ใช่ แล้วก็ไปดูกันดีกว่าไหม
ใช่ขอคาดหวังอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามันจะเป็นยังไง ขอคาดหวังอีกครั้งหนึ่งสำหรับ YG ในรอบนี
กั้บเพลง Shut Down
Shut Down อุ๊ย อุ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วแก
คนลุก
วู้วู้วู้
นี่ไงแอเรีย
วู้แก แล้วเห็น
คนลุก
ไอ้สะพานเนี้ยตั้งแต่เพลง แกมันคือรวมทุกเพลงเลยคือมายาไง
เฮ้ยแล้ว เหมือนแบบตอนกระโปรง
เฮ้ยดูดิดิ
เฮ้ยดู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 
อุ้ยอุ้ยแกเจนนี่สวยมาก
แต่เป็นรถเพชรอะรอบเนี้ย
เจนนี่สวยมาก อุ้ยตายแล้วแกมันตัวแม่จริงอ่ะดูดูเจนนี่สวยมาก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 อุ้ยแก
เฮ้ยน้องเลิฟมา
น้องเลิฟ น้องเลิฟมาด้วย โอ้ยอุ้ยโคตรเท่ เท่มาก เท่มาก อ่ะอ่ะอุ้ยพี่จีซูสวยมากเลย
เป็นเหมือนโปสเตอร์
เอ้ย
เฮ้ย
คุณปะที่มันมีเงิน
มีความเป็นร่มเออมีความเป็น
เงินโปรย อุ้ยนั่งบนโลกไงนั่งบนโลกลิซ่าไงอุ้ยลิซ่าสวยมาก
อุ้ยอะไรนะลิซ่าลิซ่า ขับรถอีกแล้วรถก็ไหน
Yeah
ดาว
shut down เอ้ย
ไง เอา sundown อ่ะ
เอ้ย โอเคนะ โอเคนะ
ดีอ่ะ
แกเพลงมันไอ้นี่ดีอ่ะ
เนาะ
เพลงมันใหม่ดีอ่ะ อุ้ยโรเซ่สวยมากเธอโรเซ่สวยมากเธอ หู หู ว้าว
นี่ไงเล่นกับไฟ
ว้าว
มาเลยมาเลยมาเลย
นี่แก อุ้ยนี่ไงดึงดึงอยากดึง
ดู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 นี่ไง
ตายละอุ้ย อันเนี้ยฉากสะพานใน Play with Fire อะเธอ
เออเออ ใช่
อุ้ยเท่มากอุ้ย
อุ้ย
เอารูปเก่ามาเลย
ดูดูเออดูดูดูเออใช่รูปเก่าเออ
เอาฉากมาเลยเอาฉากมาเลย อุ้ยสวยมากเธออุ้ยนี่ไงฉาก
อุ้ย เออเออฉากที่อยู่บน chandelier
อุ้ยสวยมากเลยสวยมากอะ
โอ้โห
สวยมาก เย้ โอ้ยฉันชอบ beat นะมันดูมันใหม่ดีอะ
ดีมาก
Shut down นี่ไงแล้วข้างหลังเห็นปะมันเขาจะเขียนชื่อเพลง
เออถูก
เออ มันออกแนวฮิปฮอปแบบออกแนวฮิปฮอปเหมือนกันเนาะ
อืม จริงใช่ มันใหม่มากอ่ะ
เออ มันใหม่มาก
เออ
Keep watching me shut it down อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมาก
แอบแซวไม่ได้ YG เขามากับรถจริงๆนะ
เออจริง
YG มากับรถจริงๆนะ
ซุปเปอร์คาร์เท่านั้น
อืม เออ เออ
เออ อุ้ย ดีมาก
Shut down แต่ถ้าดูฉากก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเอออุ้ยสวยมากสวยมาก
เออ อุ้ย
Keep watching me shut it down เออ
จึงมีสติ
เย
เย้
้
จบไปแล้วกับเพลง Shut Down
Shut down
บอกเลยว่าตัวแม่
บอกเลยว่าตัวแม่จริงๆอะ
<laughs> ใช่
รอบนี้คือเห็นเด่นๆเลยคือ beat เนาะ
อืม
beat เพลงอะ
คือแบบเพลงไม่ได้โบโบเบเบ้ทุกคน
เออเป็นเว่เว่
ใช่ คือแบบมีความแบบ
รู้สึกแปลกใหม่
มีความแปลกใหม่
มีความแปลกใหม่
มีความขลัง มีความเอาดนตรีผสมผสานนอกจากแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
beat ต่างๆ
มันดูออกแนวฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยๆดูแบบเออฮิปฮอป
กับไวโอลินเออ ใช่
old school something
เออใช่
เออมันแปลกๆอะแต่ว่าดีนะเออแต่ว่าดีใช่
เออ ใช่ดีชอบรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยแหละความใหม่ที่เราอยากฟัง
เออใช่ใช่ใช่จริงอะแล้วก็พูดถึงเรื่องฉากเนาะอันนี้ก็คือพูดตามเนื้อผ้าก็คืออาจจะไม่ได้เยอะ
อืม ใช่ อลังการเท่าตัว Pink Venom อ่าใช
ไม่ได้แบบตูมตามเหมือน Pink Venom หรือว่าอะไรเพราะว่า
่
YG อาจจะใช้งบไปหมดไปตรงนั้น
<laughs> เพราะว่าเขาเคลมมาไงว่าตัว
อ่า
Pink Venom เนี่ยคือเป็น MV ที่เขาใช้งบเยอะที่สุดในการทำ
อ่าเอ
MV ของ YG
ออันนี้ก็เลยอาจจะมาแบบ
อ่า อันเนี้ยคือเขาเคลมความปังว่ามันต้องปังแน่คือ
ลดลงอ่ะ แต่ถามว่าปังไหมปังจริงนะเหมือนรอบเนี้ยคือจะมาขาย
ปังปังจริง
story
ใช่ฉากต่างๆถึงมันจะไม่ได้แบบโหอลังการระบงระเบิดลงนะแต่ว่ามันมี
อืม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  อืมอืมอืม
story ทุกเรื่องราวทุกคน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ยอมรับว่า Mood ของแต่ mood and tone แต่ละฉากมันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเออ
ใช่ อาจจะมีไม่กี่ mood แต่ว่าขาย story คือเทียบช็อตต่อช็อตได้เลยทุกคน
เออแต่ว่าฉากอ่ะมันเยอะอยู่นะแบบเทียบช็อตต่อช็อตว่าแบบว่า
เออ ได้แบบเส้นทางของ BLACKPINK ตั้งแต่วันเดบิวต์อะทุกคน
เออเส้นทางการเดินทางใช่ใช่ใช่เหมือนแบบว่าฉากแต่ในเนี้ยตัดมาอ้าวบูมไบยานี่นี่แล้วก็แบบ
เออ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะสะพานที่ลิซ่ายืนอ่ะใน Play with Fire อะไรเงี้ยโรเซ่นั่งบนลูกโลกเป็น whistle อะไรประมาณเนี้ยแบบ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ เออ ใช่
เจนนี่กับรถถัง
ของดูดูดูอย่างเงี้ยเออ
เอ อก็ดูแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าแบบเออว่ะแบบมัน flashback เนาะมันขาย story
รถถังเพชร เออ ใช่มันเป็นเรื่องราวที่ BLACKPINK เติบโตมาแต่เติบโตมาอย่างดีอะทุกคนเติบโตมาจากความปังอะอืม
เออ ใช่ปังมาตลอดอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่อง
ใช่
look เนาะเรื่อง look ก็คือ
ดีมากคือรู้สึกว่า
อืม
look อาจจะไม่ได้แปลกตาแต่เหมือนเขาเสิร์ฟแบบ
เออใช่ look ไม่ได้แปลกตา
best version ของแต่ละคนอะเออ
เออใช่ใช่รู้สึกว่าแบบมันคือ best version ของแต่ละคนคือเหมือนว่า
อืม
ทุกคนสวยหมดเลยอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันแปลกหรือว่าอะไรแต่รู้สึกว่าดูแล้วก็แบบ
ใช่ เออ สวย <laughs> เนี่ยแหละเนี่ยแหละเจนนี่ที่ผมดำ
นี่แหละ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  เออ
เนี่ยแหละลิซ่าที่ผมไม่ได้ยาวมากเนี่ยแหละโรเซ่ที่เป็นแบบ
<laughs> โรเซ่ที่เป็นผมบลอนด์เออ
เออ แล้วก็พี่ซูที่แบบ
แล้วก็พี่ซูที่แบบ
ผมดำสวยแต่พี่ซูก็จะมีความเท่มากขึ้นนะ
สวยผมดำสวย เออจริงจริงรู้สึกว่าแบบมันสวยทุกคนเลยอะรู้สึกดูแล้วมันรู้สึกแบบอุทานแบบสวยอะ
อืม ใช่ ก็ต้องชื่นชมสไตลิสต์อีกแล้ว
อ่า
คือแบบว่าเอามา mix เอามาแบบเนาะยิ่งแบบตัวหน้าปกเนาะแบบว่าเจนนี่หมวกแดงก็ปังอ่ะเออ
อืม อืมอืม เออเออชอบความที่เป็น best version เนาะ
ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ในส่วนของเรื่อง
เนื้อเพลงอันนี้พูดไม่ได้ตัวเพลงคือเขาเสิร์ฟมาเพื่อแบบ
เนื้อเพลงอันนี้
BLINK จริง
เออใช่คือไม่พูดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเนื้อเพลงอะฟาดแบบฟาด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 จริงๆคือแบบแรงสุดในทุกอย่างคือเนื้อเพลงนี่แหละทุกคนลองไปอ่านความหมายด
ๆใช่ ใช่ อยากให้ทุกคนไปดูเนื้อเพลงเพราะว่าตอนที่เราฟังเราก็แบบไม่รู้เนื้อเพลงแล้วไหนจะเกาไหนจะอิงผสมกัน
ู เออใช่ใช่ใช่แต่พอไปลองอ่านความหมายรู้สึกแบบโอ้
เออ
my god มันแบบมันฟาดอะแม่มาแล้วมันฟาดแบบฟาดฟาดฟาดเหมือน
โอ้ my god แม่มาแล้วอืม ใช่
มาเพื่อฟาด
อย่างเช่นแบบว่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเคลมว่าแบบมาว่า BLACKPINK อ่ะไม่ได้เป็นแม่ค้าไม่ได้
เออ
comeback สักทีหายไปนาน
เออเออ
เนื้อเพลงก็บอกไม่ได้หายไปนะจ๊ะ
ฉันไม่ได้หายไปจ้ะ
ฉันไม่ได้คัน comeback นะจ๊ะ
ฉันไม่ ได้หายไปแล้วก็นี่ก็ไม่ใช่เกมด้วยเพราะว่าฉันก็ไม่เคยแพ้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้เธอ
เออ คือแบบขนลุก
เออแล้วก็มีประโยคที่บอกว่าแบบพอฉันปรากฏตัวเหมือนทุกอย่างทุกอย่างจะต้องหยุดและสปอตไลท์จะต้องส่องมาที่ฉัน
อืม จริงทุกคน
เธอความหมายมันแบบ
ความหมายคือฟาดทุกท่อน
ความหมายมันแบบ
อืม
อ่านแล้วซีดปากอ่านแล้ว
ใช่
โอ้ my god ทำไมมันแซ่บจังเลย
เออ don't care ค่ะทุกคน
no สน no care แล้วเหมือนรอบเนี้ยคือมาเพื่อตอกย้ำว่าแบบ
อืมประกาศศักดา
ฉัน ฉันเนี่ยแหละ
ฉันเนี่ยแหละ
ฉันเนี่ยแหละตัวแม่ที่หนึ่งเออ
ใช่ คือด้วยความที่แต่ละคนเนาะคือโตแล้วอะ BLACKPINK ก็คือแบบหลายปีแล้วอะทุกคนเออ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ BLACKPINK คือเติบโตโตมาโอ้โอ้
ใช่ โอ้ตั้งแต่5-6 ปีอะเออ
เออเออเป็น 5-6 ปีหลายๆปีเลยแล้วก็ยังไงก็ครองตำแหน่งตัวแม่มาตล่อดยืนหนึ่งอะไรอย่างงี้
ใช่ อืม ใช ใช่แล้วตอนนี้ก็คือไประดับโลกแล้วอะเออ
อ่าใช่ บอกว่าไม่มีใครเอานางลงจริงๆแม้แต่ลิฟต์ขนาดลิฟต์ก็เอาไม่ลง
ขนาด
เพราะว่าจะกดขึ้นอย่างเดียว เพราะว่าลิฟต์ก็จะมีเครื่องหมายแค่คำว่า
เออ
up อย่างเดียว ขึ้นได้อย่างเดียว
up up เท่านั้นอืม
แล้วก็ปิดประตู ปิดประตูล็อกไว้เลยว่าเนี่ยตำแหน่งเนี่ยฉันจะอยู่แค่นี้
ใช่ ใช่แล้วก็จบด้วยที่โรเซ่บอกว่า keep talking we shut you down เออ
เออ เอาส
คือแบบ
ิ
ขนลุกทั้งเพลงทุกคน
มันแบบมันซื้ออะมันรู้สึกว่ามันซื้ออะเธอ
เออ ก็คือไม่ผิดหวังก็คือสุดยอดก็คือชอบทุกฉากเอาจริงๆไม่มีตรงไหนติดนะ มีติดไหม
ถ้าไม่ก็ไม่พูดถึงเรื่อง
อืม
story ก็โอเค
ใช่
แล้วฉากก็ดูมินิมอลดี
อืม
เออ แต่ถ้าแบบเรื่องขาย story เรื่องเนื้อเพลงเงี้ยคืออะถ้าแบบฟังออกหรือว่าแบบจำความหมายได้แล้วมาฟังอีกรอบมันจะรู้สึกว่ามันแบบ
อืม
oh my god อะมันแบบมันซื้ออะเธอ
เฉียบ
ก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ถ้าใครดูเพลง Shut Down แล้วเนี่ยก็มาพูดคุยกับเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลย
ชัดดาว ใช่มาพูดคุยกันนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนก็เมนมาบอกได
ใช่
้ เสมอ ก็จะพยายามมาให้บ่อย
ใช่
เพราะว่ายอด engage ก็ลดลงสะบัด
ฝากด้วยทุกคนจะกลับมาบ่อยๆอยากดูอะไรก็มาบอกกันได้
ฝากด้วยทุกคนจะกลับมาบ่อย ใช่ค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ใช่
บ๊ายบาย